สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับเจ้าชาย วันนี้เจ้าชายก็จะมาพูดถึง ดิวลับ และก็ดิวรักนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เพิ่งจะผ่านงานวันคล้ายวันเกิด ของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรท่านพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนะครับก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับ ผู้สื่อข่าวนักข่าวแต่ละที่แต่ละแห่งถ้ามีวัยวุฒิคุณวุฒิพอนะครับก็เรียก ดรทักษิณชินวัตร ถ้า ยังมีความรู้สึกหรือสาว่าเป็น เป็นสื่อของ มวลชนนะครับถ้ารู้กาลเทศะก็จะเรียกอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณก็ได้นะครับ บางคนก็เรียกนายทักษิณทำไมล่ะก็เขาถอดยศแล้วแต่คำนำหน้ายังเป็นด็อกเตอร์นะฮะที่ไอ้คนที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์คนที่ไม่สร้างคุณูปการให้กับประเทศไทยขนาดนี้นะครับยังลอยหน้าลอยตาอยู่โกงชาติโกงแผ่นดินกินเงินตาม น้ำมันมั่งกินเงินนู่นนี่นั่นมันไปทั่วแต่เรียกเต็มยศนี่คือสันดานสื่อเมืองไทย สื่อกระจอก สื่อไร้ วุฒิภาวะสื่อไร้กาลเทศะ ถ้ากูไม่เชียร์มึงกูก็จะเรียกมึงแบบกระจอกกระจอกบางทีก็เรียกทักษิณเลยไม่มีชื่อไม่มีอะไร พวกกระจอก ผมเรียกไอ้สื่อพวกนี้ว่ากระจอกขนาดผมรังเกียจประยุทธ์จันทร์โอชาขนาดไหนว่าเป็น บุคคลที่ปล้นประชาธิปไตยจากประชาชนผมยังเรียกว่า พลเอกประยุทธ์นะครับ ตอนเขาจะดำรงตำแหน่งอยู่ผมยังเรียกว่า นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ อย่าลืมนะครับเขามีสถานะอะไรเราต้องเรียกตามนั้นนะครับ คุณมียศผมก็มีเรียกยศให้คุณข้างหน้า แต่คุณจะเรียกหรือไม่เรียกไม่เป็นไรครับมันสื่อสันดานสถุนของคุณเองนะครับ ยิ่งบอกว่าตัวเองเป็นสื่อใหญ่ยิ่งบอกว่าตัวเองเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ กระจอกว่ะ กระจอกอ่ะ กระจอกมากอ่ะพวกมึงอ่ะกระจอกมากนะครับอ้าวเรากลับเข้ามาสู่ดิว ลับแล้วก็ดิวรักอย่าไปฟังพวกลุงแก่ๆบางคนครับ มันเอามาพูดมานู่นนี่นั่นนะฮะ วันนี้นะผมบอกไปเลยดิวรัก ดิวลับดิวเลิฟดิวรักนี่นะฮะ ถ้าไม่เชื่อลุงแก่ๆบางคนนะฮะที่ไปยุให้มันตีกันกับพรรคภูมิใจไทยที่ไปสร้างเงื่อนไขขุดบ่อล่อตัวเองป่านเนี้ยมันโหวตเป็นนายกไปแล้วนะ เชื่อไหม โดยวลีที่บอกไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรา แต่พอถึงตอนโหวตจะไปให้ คนของลุงแม่งเลือกเราเนี่ยมันมันไม่ใช่ มีกรไม่มีกูจะถึงเวลาไปเอากรมาเสร็จปุ๊บ พวกกองเชียร์ เย้ ก็เขี่ยกรออก ไม่มีใครยุให้ไปเอาด้วยนะ มึงไปดึงกรมาเองนะ และพวกด้อมๆมองๆของสีส้มอะ ยังมองยังหลงยังมองภาพลวงตาอยู่เหรอ ขนาดต่อหน้าพวกคุณเขายังสามารถไปดิวกับกรมาก่อนจนพวกคุณโวยวายเขาถึงเอากรออก นับภาษาอะไรกับดิวลับ และก็ดิวรักมันจะไม่เกิดขึ้น ไหนบินดูสิธนาธรบินไปจริงเปล่าฮ่องกงไปพบทักษิณชินวัตร มีภาพถ่าย มีภาพถ่าย มีหลักฐาน ช่องทุกช่อง คุณหมาแก่ก็มาพูดคนนั้นก็มาพูดนะฮะ จนใครบางคนนะครับ ที่กำลังสร้าง ความเชื่อถือตัวเองได้ดีเรื่องเขากระโดงมาแล้ว สุดท้ายมาตกมาตายเรื่องแบบนี้ ต้องมานั่งเคลียร์มานั่งเชียร์แถลงอยู่ตรงนี้ฮะ ก็คุณชูวิทย์ไง ก็คุณชูวิทย์ไงแถลงทีหลังเขาด้วย นะครับ เชียร์เป็นไงนะเชียร์ พรรคก้าวไกลทะเลาะกันกับ ภูมิใจไทยไม่เอากัญชาก่อนหน้านั้นน่ะพรรคก้าวไกลนี่แหละ กัญชาเสรีเยวเยวกัญชาเสรีเราต้องมีกัญชา แต่พอมาเที่ยวนี้กัญชาต้องเป็นยาเสพติด เป็นไงฮะ ไอ้ดิวลับดิวเลิฟเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรดิวลับดิวรักนี่ด้วย ก็เพราะว่าพวกคุณจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้จากปากของพวกคุณเองนะฮะ ผมไม่ได้ไปโจมตีว่ารับทุนรับใครหรอก แต่ลักษณะการทำงานของ สีส้มเนี่ย จริงๆแล้ว ก็มีผู้มีอำนาจหนุนหลังอยู่เหมือนกัน นะครับมีผู้มีอำนาจหนุนหลังอยู่ แต่ขณะการหนุนหลังไปเนี่ยนะครับ เพราะตอนนั้นใช้พันธมิตร ใช้กปปสแล้วมันไม่จบ ก็เลยมาใช้สีส้มเนี่ยเพื่อดึงมวลชนสีแดง ให้แตกสลายแตกขั้วกันแล้วก็ไปเชียร์พวกความเป็นวัยรุ่นบางคนก็ชอบหล่อๆบางคนก็ชอบไอ้พวกบางคนที่ขี้เหงานะบางคนมีผัวแต่ขี้เหงาบางคนผัวไม่กลับบ้านบางคนไม่มีผัวบางคนหาผัวไม่ได้อะไรพวกนี้นะฮะเห็นหนุ่มๆหล่อๆมันก็เฮลโลเฮลโลไปก็มี บางคนก็มาแบบ ด้วยความที่เอ็นดูสงสารก็มีเยอะแยะนะครับผมไม่ได้ไปปักปำใครหรอก มันก็มีหมดแหละ ความที่ชอบแล้วไม่ได้สนใจหรอกว่ามึงผิดหรือถูกกับกูเชียร์มึงอะด้วยความที่ชอบ และสามร้อยนโยบายที่เอาออกมานะครับมันไปไม่รอดสุดท้ายก็ต้องมาตีรวนให้พิธามตกมานะครับและนโยบายที่บอกจะจัดตั้งนู่นนี่นั่นนะครับเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวันถ้าคิดดีๆเดือนละหมื่นสามเองนะ ไอ้หาเรารับเงินเดือนอยู่เจ็ดหมื่นอย่างเงี้ย กูจะไปเอาวันละสี่ร้อยห้าสิบกูก็ตายห่าที่หายนะค่าใช้จ่ายกูบานไปหมด ใช่ไหม เออวันหกร้อยก็ยังค่อยยังชั่วหน่อยพวกค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ วันละหกร้อยมันยังใกล้ความเป็นจริงนะครับ ทุกวันนี้นะค่าใช้จ่ายรายหัวนะครับตกเกือบวันละหกร้อยบาท นะฮะถ้าไม่ได้ทำมัธยัสถ์จริงๆนะตกเกือบวันละหกร้อยบาทหรือหกร้อยบาทด้วยซ้ำ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนี่เอาไม่อยู่ วันละหกร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับนะฮะมิฉะนั้นดิวลับดิวเลิฟงานนี้นะครับ มีรัฐบาลในพรรคเพื่อไทยแน่นอน หลังวันที่สามวันที่สี่นี่จัดตั้งรัฐบาลด้วยดิวรักและดิวเลิฟอันนี้นะครับบางคนบอกว่าฟังไปแล้วไม่มีไม่มีสาระอะไรเพราะผมไม่อยากพูดชัดเจนนะครับไม่อยากพูดเจาะจงลงไปพูดแค่นี้ก็รู้แล้วนะฮะ เอาเป็นว่าดิวลับนี้จะไม่ลับอีกต่อไปและดิวเลิฟนี้มันจะเกิดเป็นความรักที่แท้จริงขึ้นมายังไงก็ได้จัดตั้งรัฐบาลในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนครับนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครเดี๋ยวจะมาเฉลยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับวันนี้เจ้าชายสวัสดีครับ